ถึงเลิกเชียร์พรรคประชาชน ก็เพราะหนึ่งเรื่องแรกเลยคือเขาไม่แตะเรื่องเกาะกูดเห็นไหมเขาไม่เคยพูดเลย แล้วก็มีการที่จะสนับสนุนสิทธิเสรีภาพ สวัสดิการต่างๆ ให้กับคนต่างด้าว ซึ่งไม่เห็นหัวคนไทย ผมก็เลยไม่สนับสนุนพรรคประชาชน เพราะตั้งแต่การเอาปตทเข้าไปสัมปทานให้เอกชน ราคาน้ำมันมันก็ปรับตัวสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ และคนที่ถือหุ้นปตท รองจากรัฐบาลหรือว่ากระทรวงการคลัง ก็อาจจะเป็นนายทุนหรือว่านอมินีของคนในพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะเป็นนักการเมืองในพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปได้นะครับ และคุณรู้ไหมว่าก๊าซธรรมชาติที่ผลิตในไทยเนี่ยวันละ 16,000 ตันนะครับ มันเพียงพอต่อการใช้สำหรับคนทั้งประเทศนะครับ ทั้งอุตสาหกรรมทั้งใช้ในครัวเรือนในการทำข้าวปลาอาหาร และก็ในการใช้ในการขนส่งด้วยนะครับ เราสามารถผลิตได้เพียงพอนะครับ แต่ทำไมราคาก๊าซธรรมชาติ ราคาแก๊สบ้านเราเนี่ยถังหนึ่ง400นะครับ แต่ประเทศมาเลเซีย ถังหนึ่ง ถัง10 14 15กิโลนะครับ10 14 15กิโลเนี่ย ถังของเขาแค่200บาท ของแล้วราคามันเพิ่มมาจากไหน สมัยก่อนนะครับ เราเคยใช้แก๊สก็ถังละ180 200 220มันก็พอๆกับมาเลเซียในขณะนี้แหละ แล้วถ้าพรรคเพื่อไทยเขาจะแก้ ทำไมเขาจะแก้ไม่ได้ ก็เพราะ ทั้งพลังงานไฟฟ้าทั้งพลังงานน้ำมัน ก็มีคนในพรรคเพื่อไทย เขาก็เป็นคนถือหุ้นพลังงานเหล่านั้นอยู่ ถ้าคุณคิดคุณหวังว่าจะเลือกพรรคเพื่อไทยให้พรรคเพื่อไทยเข้าไปแก้เรื่องราคาพลังงาน แล้วเป็นยังไงทุกวันนี้เขาแก้ไหม เขากลับทำสัญญาทาสแต่เซ็นสัญญาทาสเนี่ยซื้อไฟฟ้าสำรองไว้อีก25ปีเนี่ยทั้งที่ไฟสำรองในประเทศเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วแทนที่เขาจะสนับสนุนประชาชนให้ใช้โซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดเงินใช่ไหมแทนที่จะเอาเงิน10,000เนี่ยมาแจกแล้วก็ใช้กินเหล้าเมายาหรือว่าไปใช้นี่ ซื้อดิซื้อโซลาร์เซลล์แจกก็ได้ใช่ไหม คนละแผงสองแผงสามแผงเนี่ยติดเป็นไฟฟ้าไอ้ส่องแสงสว่างเนี่ยเดือนหนึ่งมันก็ลดค่าไฟไปหลายนะครับแต่เขาไม่ทำไง เลิกนะครับตื่นนะครับพรรคเพื่อไทยเขาไม่มีทางที่จะทำเพื่อประชาชนเขากอบโกยผลประโยชน์ของเขาเท่านั้น เราเห็นชัดๆเลย เขาไปตีกอล์ฟด้วยกันเนี่ยก็มีแต่นายทุนพลังงานทั้งนั้นเนี่ยเขารู้จักกันทำไมเขาไม่บอกว่าเฮ้ยมึงก็ลดดิ เขาเป็นรัฐบาลเนี่ยทำไมเขาไม่แก้สัญญาที่มันเอาเปรียบประชาชนเนี่ยทำเหมือนประชาชนเป็นทาสเนี่ย เราตื่นนะครับเมื่อก่อนผมก็เชียร์เขาผมก็เชียร์เพื่อไทย แล้วก็ผมก็เคยเชียร์ส้มแต่ตอนนี้ผมไม่เอาเลยนะครับพรรคการเมืองเหล่านี้ ทำไมผมถึงไม่เชียร์ส้มนะครับ ทำไมผมถึงเลิกเชียร์พรรคประชาชนก็เพราะหนึ่งเรื่องแรกเลยคือเขาไม่แตะเรื่องเกาะกูดเห็นไหมเขาไม่เคยพูดเลย แล้วก็มีการที่จะสนับสนุนสิทธิเสรีภาพสวัสดิการต่างๆให้กับคนต่างด้าว ซึ่งไม่เห็นหัวคนไทยผมก็เลยไม่สนับสนุนพรรคประชาชน และผมก็รู้ว่า ผู้นำจิตวิญญาณของเขาเนี่ย ทำบริษัทถือหุ้นยานยนต์ถือหุ้นไฟฟ้าแล้วเขาก็ เขามีสื่อในมือแบบเนี้ยผมก็เคยเสพสื่อของนักการเมืองเนี่ย จนผมหลงเชื่อไปหลายปีนะครับ เป็นสิบสิบปีแล้ว ผมก็คิดว่าประชาธิปไตยจากนักการเมืองไทยมันดี ผมก็หลงชื่นชม แต่ทุกวันนี้ผมพอเลยนะครับ พอเรามาแกะเรามาคิดเรามาวิเคราะห์ว่านักการเมืองเหล่านั้นเขามีธุรกิจ เอาพูดง่ายๆเราเลือกสสบ้านเราเนี่ยสสบ้านเรามันเป็นเจ้าของโรงแป้งมันเป็นเจ้าของโรงสี แล้วเราอยากจะให้ เขาซื้อข้าวเราแพงๆเขาซื้อมันเขาซื้ออ้อยเราแพงๆมันจะเป็นไปได้ยังไงก็เราเสือกไปเลือกพ่อค้าเนี่ยพ่อค้าคนกลางเนี่ยขึ้นไปบริหารขึ้นไปแก้กฎหมายไปเขียนกฎหมาย